อย่าเพิ่งซื้อเหรียญนี้ ถ้าคุณยังไม่ได้ฟังคลิปนี้ เราไปดูกันเลยค่ะทำไมเหรียญนี้จึงซื้อไม่ได้ค่ะ เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญ1สตางค์รูปี 2471 ทำไมถึงซื้อเหรียญนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเหรียญนี้ไม่มีในคู่มือ มันจึงเป็นของปลอมนั่นเองค่ะ แล้วของจริงเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ของจริงก็จะเป็นเหรียญพศ 2470 นะคะ ซึ่งตามคู่มือนะคะจะเป็นเหรียญกระสาบทองแดงอุณาโลมนะคะพระแสงจากปี 2470 นั่นเองค่ะ และทำไมถึงเหรียญนี้จึงเป็นเหรียญปลอมนะคะ เมื่อจับดูถ้าคนเล่นเหรียญนักสะสมก็จะรู้ว่าเหรียญเนี่ยมันหนาและนูนผิดปกตินั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นเหรียญของจริงนะคะ จะมีความหนาและเรียบเนียนลงไปอย่างนี้นะคะ และการพิมพ์พศนะพศ 2471 จะไม่มีอยู่ในคู่มือนะคะ จะไม่มีอยู่ในคู่มือ เหรียญนี้จึงเป็นเหรียญของปลอมนะคะ และทำไมถึงการันตีว่าเป็นเหรียญของปลอม เพื่อนๆดูพศกันนะคะ มีปี 2469 2470 นะคะ แล้วก็ไปกันต่อที่ปีพศ 2472 2478 2480 ซึ่งเหรียญนี้นะคะ น่าจะเป็นการทำปั๊มขึ้นมาใหม่และพิมพ์พศ 2471 ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นของปลอมนั่นเองนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่อยากจะซื้อเหรียญสะสมเหรียญนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมดูให้ละเอียดทุกครั้งนะคะ ที่ได้รับของนะคะว่าของจริงหรือของปลอมนะคะ ของแท้จะต้องเป็นปี 2470 2472 2469 2467 2467 จะมีทั้งหมด 2 รุ่นนะคะ เหรียญกระสาบทองแดงนะคะ เพื่อนอย่าลืมดูคู่มือนะคะ แต่ถ้าสงสัยนะคะ ถ้าสงสัยและไม่มั่นใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามมิ้วได้เลยนะคะ ว่าอันไหนเป็นของแท้หรืออันไหนเป็นของปลอมค่ะ